เสียงสั่งจิตใต้สำนึก เพื่อชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ ทั้งเงิน งาน ความรัก และสุขภาพ ฟังได้ทั้งยามเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ชีวิตของฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขเท่านั้น ความสุข ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ติดตามฉันไปทุกที่ ฉันมีพลังงานที่ขับเคลื่อนชีวิตไปสู่ความมั่งคั่ง ฉันประสบความสำเร็จทั้งเงิน งาน ความรัก และสุขภาพ ความโชคดีติดตามฉันไปทุกที่ ฉันเปิดรับโชคดี ความอุดมสมบูรณ์ ทุกทิศทาง ฉันเป็นเพื่อนรักกับความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นเพื่อนรักกับความอุดมสมบูรณ์ มีโชคลาภเงินทองเข้ามาหาฉันทุกวัน มีคนเอาเงินมาให้ฉันฟรีๆทุกวัน มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลฉันทุกวัน ธุรกิจการงานของฉันเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้า เงินทองของฉันเต็มบัญชีไปหมด ความรักของฉันสมบูรณ์แบบและเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์เอาใจใส่ ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยรักแท้ที่ลึกซึ้ง ฉันมีความสุขและอุดมสมบูรณ์ด้วยความรัก ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง อายุยืนยาว ทุกการเคลื่อนไหวของฉันบ่งบอกได้ถึงร่างกายที่แข็งแรงและมั่นใจ ฉันสมควรแล้วที่จะอายุยืนยาว ฉันขอเปิดรับความร่ำรวยจากทุกทิศทาง ทุกสิ่งที่ฉันทำส่งเสริมความร่ำรวยให้กับฉัน พลังงานแห่งความร่ำรวยเดินทางเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันอนุญาตให้ความร่ำรวยอยู่กับฉันอย่างถาวร ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ความรัก และความสุข ฉันมีทั้งเงินและความสุขไหลเข้ามาสู่ชีวิตทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่ไหลเข้าบัญชีฉันทุกวันทุกทิศทาง ฉันมีเงินในบัญชีมากกว่า 1,000 ล้านบาท ฉันมีสมบัติ มีความมั่งคั่ง เหลือกิน เหลือใช้ ฉันคือพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยอันบริสุทธิ์ ฉันคือคนโชคดีที่มีชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ ทั้งเงิน งาน ความรัก และสุขภาพ ฉันมีพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความร่ำรวยอันยิ่งใหญ่ ฉันมีธุรกิจการงานอันยิ่งใหญ่และก้าวหน้า ฉันมีพลังงานแห่งความมั่งคั่ง และพลังงานอันบริสุทธิ์ ฉันมีรายได้จากหลายทิศทาง ความร่ำรวย ความสุข เดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันคือราชินีแห่งความมั่งคั่ง ฉันดีพร้อมที่จะมีความรักแท้ ฉันคู่ควรแล้วที่จะมีสุขภาพแข็งแรง ฉันมีความสุขทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ชีวิตของฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขเท่านั้น ความสุข ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ติดตามฉันไปทุกที่ ฉันมีพลังงานที่ขับเคลื่อนชีวิตไปสู่ความมั่งคั่ง ฉันประสบความสำเร็จทั้งเงิน งาน ความรัก และสุขภาพ ความโชคดีติดตามฉันไปทุกที่ ฉันเปิดรับโชคดี ความอุดมสมบูรณ์ ทุกทิศทาง ฉันเป็นเพื่อนรักกับความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นเพื่อนรักกับความอุดมสมบูรณ์ มีโชคลาภเงินทองเข้ามาหาฉันทุกวัน มีคนเอาเงินมาให้ฉันฟรีๆทุกวัน มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลฉันทุกวัน ธุรกิจการงานของฉันเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้า เงินทองของฉันเต็มบัญชีไปหมด ความรักของฉันสมบูรณ์แบบและเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์เอาใจใส่ ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยรักแท้ที่ลึกซึ้ง ฉันมีความสุขและอุดมสมบูรณ์ด้วยความรัก ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง อายุยืนยาว ทุกการเคลื่อนไหวของฉันบ่งบอกได้ถึงร่างกายที่แข็งแรงและมั่นใจ ฉันสมควรแล้วที่จะอายุยืนยาว ฉันขอเปิดรับความร่ำรวยจากทุกทิศทาง ทุกสิ่งที่ฉันทำส่งเสริมความร่ำรวยให้กับฉัน พลังงานแห่งความร่ำรวยเดินทางเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันอนุญาตให้ความร่ำรวยอยู่กับฉันอย่างถาวร ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ความรัก และความสุข ฉันมีทั้งเงินและความสุขไหลเข้ามาสู่ชีวิตทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่ไหลเข้าบัญชีฉันทุกวันทุกทิศทาง ฉันมีเงินในบัญชีมากกว่า 1,000 ล้านบาท ฉันมีสมบัติมีความมั่งคั่ง เหลือกิน เหลือใช้ ฉันคือพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยอันบริสุทธิ์ ฉันคือคนโชคดีที่มีชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ ทั้งเงิน งาน ความรัก และสุขภาพ ฉันมีพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความร่ำรวยอันยิ่งใหญ่ ฉันมีธุรกิจการงานอันยิ่งใหญ่และก้าวหน้า ฉันมีพลังงานแห่งความมั่งคั่งและพลังงานอันบริสุทธิ์ ฉันมีรายได้จากหลายทิศทาง ความร่ำรวย ความสุขเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันคือราชินีแห่งความมั่งคั่ง ฉันดีพร้อมที่จะมีความรักแท้ ฉันคู่ควรแล้วที่จะมีสุขภาพแข็งแรง ฉันมีความสุขทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ชีวิตของฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขเท่านั้น ความสุข ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ติดตามฉันไปทุกที่ ฉันมีพลังงานที่ขับเคลื่อนชีวิตไปสู่ความมั่งคั่ง ฉันประสบความสำเร็จทั้งเงิน งาน ความรัก และสุขภาพ ความโชคดีติดตามฉันไปทุกที่ ฉันเปิดรับโชคดี ความอุดมสมบูรณ์ ทุกทิศทาง ฉันเป็นเพื่อนรักกับความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นเพื่อนรักกับความอุดมสมบูรณ์ มีโชคลาภเงินทองเข้ามาหาฉันทุกวัน มีคนเอาเงินมาให้ฉันฟรีๆทุกวัน มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลฉันทุกวัน ธุรกิจการงานของฉันเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้า เงินทองของฉันเต็มบัญชีไปหมด ความรักของฉันสมบูรณ์แบบและเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์เอาใจใส่ ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยรักแท้ที่ลึกซึ้ง ฉันมีความสุขและอุดมสมบูรณ์ด้วยความรัก ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง อายุยืนยาว ทุกการเคลื่อนไหวของฉันบ่งบอกได้ถึงร่างกายที่แข็งแรงและมั่นใจ ฉันสมควรแล้วที่จะอายุยืนยาว ฉันขอเปิดรับความร่ำรวยจากทุกทิศทาง ทุกสิ่งที่ฉันทำส่งเสริมความร่ำรวยให้กับฉัน พลังงานแห่งความร่ำรวยเดินทางเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันอนุญาตให้ความร่ำรวยอยู่กับฉันอย่างถาวร ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ความรัก และความสุข ฉันมีทั้งเงินและความสุขไหลเข้ามาสู่ชีวิตทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่ไหลเข้าบัญชีฉันทุกวันทุกทิศทาง ฉันมีเงินในบัญชีมากกว่า 1,000 ล้านบาท ฉันมีสมบัติมีความมั่งคั่ง เหลือกิน เหลือใช้ ฉันคือพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยอันบริสุทธิ์ ฉันคือคนโชคดีที่มีชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ ทั้งเงิน งาน ความรัก และสุขภาพ ฉันมีพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความร่ำรวยอันยิ่งใหญ่ ฉันมีธุรกิจการงานอันยิ่งใหญ่และก้าวหน้า ฉันมีพลังงานแห่งความมั่งคั่งและพลังงานอันบริสุทธิ์ ฉันมีรายได้จากหลายทิศทาง ความร่ำรวย ความสุขเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันคือราชินีแห่งความมั่งคั่ง ฉันดีพร้อมที่จะมีความรักแท้ ฉันคู่ควรแล้วที่จะมีสุขภาพแข็งแรง ฉันมีความสุขทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ชีวิตของฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขเท่านั้น ความสุข ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ติดตามฉันไปทุกที่ ฉันมีพลังงานที่ขับเคลื่อนชีวิตไปสู่ความมั่งคั่ง ฉันประสบความสำเร็จทั้งเงิน งาน ความรัก และสุขภาพ ความโชคดีติดตามฉันไปทุกที่ ฉันเปิดรับโชคดี ความอุดมสมบูรณ์ ทุกทิศทาง ฉันเป็นเพื่อนรักกับความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นเพื่อนรักกับความอุดมสมบูรณ์ มีโชคลาภเงินทองเข้ามาหาฉันทุกวัน มีคนเอาเงินมาให้ฉันฟรีๆทุกวัน มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลฉันทุกวัน ธุรกิจการงานของฉันเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้า เงินทองของฉันเต็มบัญชีไปหมด ความรักของฉันสมบูรณ์แบบและเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์เอาใจใส่ ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยรักแท้ที่ลึกซึ้ง ฉันมีความสุขและอุดมสมบูรณ์ด้วยความรัก ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง อายุยืนยาว ทุกการเคลื่อนไหวของฉันบ่งบอกได้ถึงร่างกายที่แข็งแรงและมั่นใจ ฉันสมควรแล้วที่จะอายุยืนยาว ฉันขอเปิดรับความร่ำรวยจากทุกทิศทาง ทุกสิ่งที่ฉันทำส่งเสริมความร่ำรวยให้กับฉัน พลังงานแห่งความร่ำรวยเดินทางเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันอนุญาตให้ความร่ำรวยอยู่กับฉันอย่างถาวร ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ความรัก และความสุข ฉันมีทั้งเงินและความสุขไหลเข้ามาสู่ชีวิตทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่ไหลเข้าบัญชีฉัน ทุกวัน ทุกทิศทาง ฉันมีเงินในบัญชีมากกว่า 1,000 ล้านบาท ฉันมีสมบัติ มีความมั่งคั่ง เหลือกิน เหลือใช้ ฉันคือพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยอันบริสุทธิ์ ฉันคือคนโชคดีที่มีชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ ทั้งเงิน งาน ความรัก และสุขภาพ ฉันมีพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความร่ำรวยอันยิ่งใหญ่ ฉันมีธุรกิจการงานอันยิ่งใหญ่และก้าวหน้า ฉันมีพลังงานแห่งความมั่งคั่ง และพลังงานอันบริสุทธิ์ ฉันมีรายได้จากหลายทิศทาง ความร่ำรวย ความสุข เดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันคือราชินีแห่งความมั่งคั่ง ฉันดีพร้อมที่จะมีความรักแท้ ฉันคู่ควรแล้วที่จะมีสุขภาพแข็งแรง ฉันมีความสุขทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ